ที่เคารพครับทีมข่าวนุชฟลายวันนี้มาเพื่อที่จะมาดูเกษตรกรท่านหนึ่งครับที่นี่เขาปลูกกล้วยไม้ฮะแล้วก็ใช้นุชฟลายสูตร2นะครับในการที่ฉีดพ่นโอ้โหดอกนี่ออกสะพรั่งเลยทีเดียวเกษตรกรผู้ใช้และก็ประทับใจอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายชินภัทรพับจุ้ยครับ บ้านบ้านหลวงครับ
ครับ
ตำบลท่าบัว
ตำบล
โพทะเลพิจิตรครับ
ครับผมครับใช้นุชฟลายนะครับฉีดพ่นไปที่
ไอ้ดอกไม้
ดอกกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้ครับ
ดอกกล้วยไม้อยู่ในบ้านเนี่ยนะปลูกไว้เยอะด้วย
ดอกกล้วยไม้ในบ้านครับ ครับ แต่ก่อนไม่ออกดอกเลยครับ
นะ เหรอเมื่อก่อนมีปัญหา
มันเหี่ยวฉีดไปครับ ถ้าฉีดตัวนี้ไปออกดอก นั่นนะ
ตอนแรกนี่ไม่มีดอกเลย
ไม่มีดอกเลยครับ
โอ้มีแต่ต้น
ครับ มีแต่ต้น
นะแกนแกลนเหมือนกันเถอะ
ครับ
นะพอฉีด
พอฉีดไปฉีดไปออกดอกเลย ออกดอกเลยครับ
โอ้เหรอฮะ ใช้อัตราส่วน
ก็3 ซีซีครับ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ 20 ลิตร เพิ่งฉีดไปครั้งเดียวครับ
เพียงครั้งเดียวเดี๋ยวไปดูกล้วยไม้ที่ผมเอ่ยถึงเลยพี่พาทางด้านของทีมงานเราไปดูนิดนึงฮะเป็นไงฮะ
ครับ ปกติจะออกหน้าฝนครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ นี่ออกหน้าแล้งฉีดยาไปออกหน้าแล้งครับ
ออกลูกมา อ๋อเหรอฮะอันนี้กล้วยไม้อะไรเนี่ยสวยจัง
ครับ กล้วยไม้ไม่รู้ว่าซื้อมาครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเพิ่งเห็นดอกครั้งแรก
ครับ
สาเหตุก็คือเพิ่งเห็นดอกครั้งแรกเนี่ยนะซื้อมานานหรือยังฮะ
ซื้อมานานแล้วครับ
ซื้อมานานหลายปีแล้วมั้ง
ก็2 ปีแล้วครับ
2 ปีครับไม่เคยเห็นดอกเลย
ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยก็ไม่ดอกไม่ออกก็ไปฉีดยาตัวนี้ออกพ่งเลยครับ
เหรอฮะ
ครับ
สรุปว่าซื้อมาเนี่ยเห็นแต่ต้นไม่เห็นดอกเลยเพิ่งมาเห็นดอกเอาคนที่ใช้นุชฟลายเนี่ยนะโอ้โหท่านผู้ชมฮะ
ครับ พอออกดอกมาก็ตัดไปทำบุญมั่งอะไรมั่งเหลือแต่ก้าน
เอาเหรอฮะ เอาละเห็นไหม
แล้วดอกจะยาวสวยครับ
นี่
ช่อยาวแตกยอดอ่อนนะ
ยอดแตกออกมาเลย
ครับ นะ ออกดอกนะครับนี่ออกดอกครับ
โอ้
แล้วก็นี้ออกดอกตูม ครับ เมื่อก่อนเหี่ยวจะตายไม่ตายอยู่ พอฉีดไปยาไปฟื้นเลยครับ
รากแตกออกมาใหม่ก็เยอะ
ครับ
นะครับนะแล้วก็
แล้วสมบูรณ์ก็เก่าเยอะเลยครับ
อะไรนะฮะ
สมบูรณ์ก็เก่าเยอะเลย
สมบูรณ์กว่าเก่าเยอะเลย
แล้วเหี่ยวใบเหี่ยวอย่างเงี้ยครับจะตายไม่ตาย
เหรอฮะ
ครับ รดน้ำก็ไม่ค่อยฟื้น ฉีดยาไปฟื้น นี่เกียมออกดอก
นี่เตรียมออกดอกอีกแล้ว นะฮะ
ครับ
ฉีดพ่นครั้งเดียวเอง
ครับ
โอ้นะ ฝากอะไรสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านครับ
ใช้ของนุชฟอร์ไลฟ์ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ของดีนะ
ของดี 100% ครับ
ครับ
รับประกันได้คุณภาพได้เลยครับ นุชฟอร์ไลฟ์ไม่ได้ของดีครับรับประกันคุณภาพได้เลยครับ
อีกครั้ง
100% ครับ
นี่เจ้าของบ้านอยู่ข้างๆผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ป้าพิษ
ประพิษชื่อสมพิษ
สมพิษพรมแดน
ครับต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างนี่ล่ะ
กล้วยไม้ก็ฉีดเหมือนกันกำลังแตกขึ้นมาแล้วนะจากที่มันโทรมแห้ง
เหรอ มันโทรมแห้งเลยไม่ได้ดูแลมันมาก่อนเลยเหรอ
ก็ดูเหมือนกันแต่มันไม่สดชื่นนะมันไม่เขียว
เหรอฮะ
มันไม่แตก
หลังจากที่ใช้เนี่ยอัตราส่วนผสมบอกได้ไหม
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
เหรอฮะ
ค่ะ
ใช้ในการฉีดพ่นตรงนี้นะครับ
จ้ะ
นะเป็นการฉีดพ่นไปนี่ฉีดพ่นนานหรือยัง
ได้
สักกี่วัน
อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ
อาทิตย์กว่า นะครับสิ่งที่เห็นก็คือกล้วยไม้นี่เริ่มแตกออกดอกแล้ว
จ้ะ
นะขยับมานิดนึงครับนี่คุณพิธฮะ
นี่มันแตกใหม่ค่ะเนี่ยกำลังแตกเนี่ยกำลังแตก
อ๋อนี่มันแตก อ๋อกระมังแตกอ๋อนี่แตกใหม่ใช่ไหม
กำลังแตกกำลังแตกใหม่
อันนี้แตกใหม่
แตกใหม่
นี่เป็นการแตกใหม่หลังจากที่ฉีดแล้วนะครับ
แตกใหม่จ้ะ
นี่แตกใหม่นะครับ
แล้วก็หนูตัวนู้น
นะแล้วก็แตกยอด
เนี่ย ตัวนี้
นะชี้นิดนึงฮะคุณชี้
เนี่ยตัวนี้เนี่ยแตกเนี่ยแตกใหม่
นี่อันนี้แตกใหม่นะ นี่แตกใหม่ฮะ
นี่ก็แตกใหม่แล้วโยมแตกใหม่
นะครับนี่ก็แตกใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ตัวนี้ก็แตกหลายหน่อ
นะ
กล้วยไม้ก็ใช้ได้นะคะกับกล้วยไม้ฉีดแล้วออกดอกดีมาก ออกดอกทุกข้อเลยค่ะ อันนี้ของจริงนะคะ ไม่ใช่ของปลอมรับประกันได้ นุชฟอร์ไลฟ์สูตร2ค่ะ แน่นอน
ตอนแรกมันเป็นยังไงพี่
ตอนแรกไม่มีดอกเลย มีอยู่เนี่ย แล้วก็นานมากกว่าจะมีอ่ะไม่มีมันไม่ค่อยให้ดอก แต่พอได้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วมันให้ดอกดีมาก
อืม
เฉพาะก้านเดียวดู หกช่อ ก้านเดียว6ช่อ
โอ้โห
นี่ยอดเดียว2ช่อ ปกติเราจะออกแค่ช่อเดียวนานๆก็จะออกสักช่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากเมื่อก่อนมันไม่ค่อยให้ดอกให้น้ำให้ปุ๋ยตลอดแต่มันไม่ค่อยมีดอก ไม่ค่อยจะออกดอกเพราะมันพันนี้คนขายเขาบอกว่ามันให้ดอกยาก
อืม
แต่พอฉีดเข้าไปแล้วนุชฟอร์ไลฟ์เข้าไปแล้วมันออกดอกดีจังเลย
ดูไม่ได้ ของลุง
อืม